ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นวิธีการผสมค่ะ EPOXY E200 และ E400 ค่ะ ซึ่ง 2 ตัวนี้ผสมเหมือนกันค่ะ ไปชมกันค่ะ
ค่ะ เรามาดูวิธีการผสมน้ำยา EPOXY รุ่น E400 ระบบ 3 in 1 กันนะคะ
สำหรับการผสมนะคะ เขาก็จัดเซตมาให้แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเซตของ E200 หรือ E400 นะคะ ก็แค่นำแต่ละส่วนผสมของแต่ละเซตนะคะ เทรวมกันแล้วก็ผสมให้เข้ากัน เป็นการตีผสมแบบช้าๆนะคะ และสำหรับส่วนผสมที่ยังติดอยู่ตามก้นกระป๋องนะคะ หรือในกระป๋องก็ปาดออกมาให้หมดนะคะ ซึ่งจริงๆ แล้วทาง TOPCOATING ก็บรรจุเคมีให้ไปในปริมาณที่เกินอยู่แล้วค่ะ แต่เพื่อความแน่ใจนะคะ เพื่อให้สูตรมีความแข็งแกร่งทนทาน ก็พยายามปาดออกมาใช้ให้หมดนะคะ เกินได้แต่อย่าขาดค่ะ นี่นะคะ ผสมแต่ละตัวของในเซตลงไปแล้วก็ค่อยๆตีให้เข้ากันแบบช้าๆ จนเป็นเนื้อเดียวกันก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ TOPCOATING AND BOZZ ค่ะ